ทิศทางการตลาด การกำหนดทิศทางการตลาด เป้าหมายในการขยายอาชีพประกอบด้วย การกำหนดทิศทางธุรกิจ เป้าหมาย และแผน จากแผนภูมิทำให้มองเห็นว่า การกำหนดทิศทาง กลยุทธ์ การขยายอาชีพประกอบด้วย หนึ่ง การคิดเขียนทิศทางธุรกิจ ประกอบด้วยวิสัยทัศน์ที่ต้องการให้เกิดอย่างมีความพอดี และพันธกิจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ สอง การคิดเขียนกลยุทธ์หรือวิธีการสร้างความสำเร็จตามพันธกิจ ซึ่งจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจน สาม การคิดเขียนแผนกลยุทธ์ด้วยการนำเป้าหมายกลยุทธ์มาวิเคราะห์ให้มองเห็นตัวบ่งชี้ ความสำเร็จ ปัจจัยนำเข้าที่สำคัญและกิจกรรมที่จำเป็นต้องทำเป็นแผนทิศทางไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจ ทิศทางการตลาด การกำหนดทิศทางการตลาดและกลยุทธ์ในการขยายอาชีพเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนาธุรกิจหรือการขยายอาชีพ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดและสร้างโอกาสในการเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายละเอียดดำเนินการ หนึ่ง การกำหนดทิศทางธุรกิจ เป็นการคิดให้มองเห็นอนาคตของการขยายอาชีพให้มีความพอดี จะต้องกำหนดให้ได้ว่าในช่วงระยะข้างหน้าควรจะไปถึงไหน อย่างไร ซึ่งประกอบด้วยข้อความวิสัยทัศน์ว่าจะไปถึงไหน และข้อความพันธกิจว่าจะไปอย่างไร โดยมีวิธีการคิดและเขียนดังนี้ การเขียนข้อความวิสัยทัศน์การขยายอาชีพมีลักษณะโครงสร้างการเขียนที่ประกอบด้วย ช่วงระยะเวลาที่เราไปสุดทางของการขยายอาชีพในช่วงนี้จะเป็นระยะเวลา กี่ปีพุทธศักราชอะไร ความคิดเป้าหมายลักษณะความสำเร็จที่เราจะไปถึงอย่างมีความพอดี และท้าทายความสามารถของเราคืออะไร จึงอาจสรุปได้ว่าการกำหนดวิสัยทัศน์ไม่ใช่เป็นการกำหนดเพื่อความน่าสนใจ แต่เป็นการกำหนดให้มองเห็นทิศทางของธุรกิจที่เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปให้ถึงได้ การเขียนพันธกิจ การเขียนข้อความ พันธกิจเป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากการกำหนดวิสัยทัศน์ว่าเราจะต้องมีภารกิจที่สำคัญอะไรบ้าง ที่เราทำให้การขยายอาชีพบรรลุผลสำเร็จได้ตามวิสัยทัศน์ โดยมีแนวทางการคิดและเขียนดังนี้ การวิเคราะห์ว่าหากจะให้เกิดความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ จะต้องมีพันธกิจอะไรบ้าง ในทางธุรกิจ มีภารกิจที่สำคัญ สี่ ประการ คือ ภารกิจด้านทุนดำเนินการ ภารกิจด้านลูกค้า ภารกิจด้านผลผลิต ภารกิจด้านการเรียนรู้พัฒนาตนเองและองค์กร ดังนั้น การดำเนินการขยายอาชีพ อาจใช้พันธกิจทั้ง สี่ กรณี มาคิดเขียนพันธกิจนำไปสู่ความสำเร็จได้ โครงสร้างการเขียนพันธกิจมีองค์ประกอบร่วม สาม ด้าน คือ ทำอะไร บอกภาระสำคัญที่กระทบต่อความสำเร็จ ทำไมต้องทำ บอกเหตุผลหรือจุดประสงค์ ทำอย่างไร บอกวิธีดำเนินการที่สำคัญ และส่งผลต่อความสำเร็จจริง จึงสรุปได้ว่าการขยายอาชีพให้เกิดความพอดีนั้น เป็นไปตามศักยภาพของผู้ประกอบอาชีพ แต่การกำหนดทิศทางขยายอาชีพนั้นต้องมองเห็นทิศทางที่จะไปถึงและรู้ว่ามีภารกิจอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรให้มองเห็นรูปธรรมของการขยายอาชีพที่ก้าวออกไปข้างหน้า สอง การกำหนดเป้าหมายการตลาด เป้าหมายการตลาดเพื่อการขยายอาชีพ คือ การบอกให้ทราบว่าสถานประกอบการนั้นสามารถทำอะไรได้ภายในระยะเวลาเท่าใด ซึ่งอาจจะกำหนดไว้เป็นระยะสั้นหรือระยะยาว สาม ปี หรือ ห้า ปีก็ได้ การกำหนดเป้าหมายของการขยายอาชีพต้องมีความชัดเจนสามารถวัดและประเมินผลได้ การกำหนดเป้าหมายหากสามารถกำหนดเป็นจำนวนตัวเลขได้ก็จะยิ่งดี เพราะทำให้มีความชัดเจนจะช่วยให้การวางแผนมีคุณภาพยิ่งขึ้น และจะส่งผลในทางปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น สาม การกำหนดกลยุทธ์ การที่จะขยายอาชีพให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ต้องมีแนวทางปฏิบัติสู่ความสำเร็จเพื่อชัยชนะ เราเรียกว่า กลยุทธ์ ดังนั้นการกำหนดกลยุทธ์ เพื่อให้การขยายอาชีพสู่ความสำเร็จจึงกำหนด กลยุทธ์จากภารกิจที่จะทำทั้งสี่ด้าน นำข้อความพันธกิจในส่วนทำอย่างไร มาพิจารณาว่ามีกิจกรรมที่ต้องทำอะไรบ้าง สามจุดหนึ่ง พิจารณาว่ากิจกรรมใดเป็นกิจกรรมที่ยุ่งยากและเป็นแกนหลักที่สำคัญของความสำเร็จในพันธกิจนี้ จะต้องใช้เทคนิควิธีการอะไรเข้ามาเป็นกลยุทธ์ในการทำงาน สามจุดสอง สรุปผลการวิเคราะห์กำหนดเทคนิควิธีการมาเป็นกลยุทธ์ และนำข้อความส่วนที่บอกว่าทำอะไรเป็นเป้าหมายกลยุทธ์ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เรียนรู้บทเรียนเรื่องทิศทางตลาดกันไปแล้ว อย่าลืมทบทวนความรู้เพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะคะ และไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ